ค่ะ ชื่อจริงนะคะ ชื่อขวัญกมลนามสกุลปาทานค่ะ ชื่อเล่นซาร่าค่ะ รับบทเป็นลันทริมา ก็ ซาร่าก็เข้ามา cast นะคะของ เอ่อมา cast กับพี่จ้อย อ๋อเขาโทรศัพท์มาค่ะว่าซาร่าได้เอ่อเป็นลันทริมานะอะไรอย่างเงี้ยซาร่าก็แบบซาร่าเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็แบบไม่เชื่อว่าใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเขาถึงเลือกเรา พี่เมธบอกว่าพี่เมธพี่เมธเปิด เฟซบุ๊ก แล้วพี่เมธเห็นซาร่าพี่เมธชี้คนนี้คนแรก ตัวของลันทริมาซาร่าว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบโทษตัวเองว่าทุกๆอย่างเนี่ยตัวเองเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยทั้งที่บางทีแบบเออก็ไม่มองอีกมุมนึงว่าแบบว่าพลังที่เรามีอยู่สามารถใช้ไปในทางที่ดีก็ได้อะไรเงี้ยค่ะอืมเขาเป็นคนที่แบบเศร้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะซาร่าไม่มีอารมณ์นั้นเลยชีวิตประจำวันปกติก็เป็นคนแบบเฮฮาอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องตอนแรกก็ต้องแบบว่ารู้สึกก่อนว่าเราเป็นตัวลันทริมาจริงๆยากมากอ่ะเพราะซาไม่ไม่เคยมีอารมณ์ด้านนั้นเลยตัวในตัวลันทริมาที่เขามีอยู่ค่ะสำหรับแฟนคลับ Garin นะคะก็อยากจะให้ เป็นกำลังใจให้ซาร่าด้วยนะคะ
Let me sail, let me sail, let me pour and go float. Let me reach, let me beach the shores of Tripoli. Let me sail, let me sail, let me crash upon your shore. Let me reach, let me beach far beyond the yellow sea.